สวัสดีครับ วันนี้เรามีของมาจาก Shopee อีกหนึ่งชิ้นนะครับ จัดส่งมาจากร้าน โฟร์ดี นะครับ อันนี้จะส่งมากับ Kerry นะครับ ก็ทางร้านเนี่ยเราสั่งซื้อไปวันที่ สิบแปด นะครับ แล้วก็วันที่ สิบเก้า Kerry เข้าไปรับของที่ร้านนะครับ เริ่มจัดส่งมาถึงเราวันที่ ยี่สิบสอง จริงๆมาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วแหละ แต่เขาบอกว่ามีปัญหาในการจัดส่งจัดส่งไม่ได้ ก็มาจัดส่งใหม่วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ มาอันนี้สินค้าก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่ของเฮลิคอปเตอร์นะครับ จริงๆหน้าในหน้าสินค้าเขาเนี่ยจะเขียนว่ามันเป็นแบตเตอรี่ของโดรนนะครับ แต่ว่าผมดูมิลลิแอมแล้วก็โวลต์แล้วน่าจะใช้กับแบตเตอรี่ของ ดับเบิลยู แอล Toy ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันเก่ามากแล้วก็จะลองเอามาใช้งานดูนะครับ ว่ามันจะสามารถใช้งานได้ไหมเบื้องต้น กล่องไม่มีบุบสลายเลยนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองแกะดูด้านในกันครับอุปกรณ์ในการแกะของเรามาตรฐานของเราเลยก็คือคัตเตอร์นะครับ
แค่ไม่กลมด้วยครับ
อ้าวเปิดออกมาแล้วด้านในจะมี bubble ห่อมาหนึ่งชั้นนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือตัวที่เราสั่งไปนะครับอย่างนี้เดี๋ยวเราลองไปเอาเฮลิคอปเตอร์มาลองเสียบดูก่อนนะครับ ว่ามันมีไฟออกมาหรือเปล่าอ้าวตอนนี้เราลอง test กับเฮลิคอปเตอร์ของเราแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าไฟมันกระพริบติดนะครับนี่ครับเราต่อจากถ่านที่เราซื้อมาใหม่นะครับ นี่พอเราลองวางแบตเตอรี่เข้าไปในช่องนะครับ ก็จะเห็นว่าช่องนี้มันใหญ่กว่าของเดิมนะครับ นี่จะยาวกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าตอนนี้คือช่องมันหลวมก็เอาฟองน้ำยัดไว้นะครับ น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่ง หลังจากใส่ถ่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เราก็ลองประกอบหัวเฮลิคอปเตอร์กลับเข้าไปนะครับ สรุปว่ามันไม่ติดนะครับ ไม่ติดไม่ขวางถ่านดูเหมือนจะยาวแต่ก็ใช้ได้นะครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Shopping Reviewer เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดว่าเราจะมีของอะไรมาใหม่เมื่อไหร่แต่ละร้านจัดส่งอย่างไงนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ